มาสวัสดีครับวันนี้ต่อด้วย Unbox นะครับ กล่องที่สองกล่องนี้ใหญ่หน่อยก็ ขนาดกล่องประมาณ สิบห้าคูณสิบห้า นะครับ จะเป็นอะไร จำไม่ได้เลยนะครับเราใส่เข้าไป เดี๋ยวเรามาดูกันว่า อืม เป็นอะไรได้บ้างนะครับ เรามาเปิดดูกันครับวันนี้น่าจะเป็นอะไรได้บ้าง นี่เห็นแวบๆแล้ว อ๋อ โหลด โอ้ วิดีโอไมโคร ไมโครโฟนครับ โอ้โห อุปกรณ์เสริมมาอีกแล้ว จัดทัพใหญ่เต็มที่เลยนะครับ สำหรับการทำคลิปแต่ไม่รู้คลิปจะไม่ปังสักทีหนึ่ง ทำไมเราจะต้องเอาโหลดวิดีโอมา เพราะเรามีตัวใหญ่อยู่แล้วหนึ่งตัวนะครับ เวลาไปข้างนอกเนี่ย ตัวใหญ่เนี่ยมันจะเทอะทะมากเลย ใครเห็นก็ ตกใจอ่ะ นี่ อันนี้คือของ อันนี้เป็น Saramonic นะครับ ของเดิมเรานะครับ นี่เป็น Saramonic ดูความใหญ่นะครับ เทียบกับ Rode Saramonic นี่ เวลาไปไหนนะ ถ้าใส่ Saramonic ก็จะใหญ่มากเลย เดี๋ยว Rode นะครับ อันนี้ เป็น Compact on Camera Microphone นะครับ เดี๋ยวเรามาลองแกะดู อืม เสียง ด้วยความเป็นยี่ห้อก็จะเสียงน่าจะดีอยู่แล้วนะครับ นี่ดูกล่องด้านข้างก่อน นี่ใส่กับหัวกล้องข้างบนได้เลยนะครับ ด้านนี้มี two year warranty นะครับ สอง ปี compact design ก็ no battery require นะครับ ไม่ต้องการแบตนะครับ แต่ของตัวนี้ ของเราตัวนี้ต้องการแบตนะครับ ใส่แบต นี่ตรงนี้ต้องการแบตสองก้อน ตัวนี้ต้องการแบตเตอรี่นะครับ นี่เดี๋ยวเราให้ดู นี่ แบตก้อนใหญ่สองก้อน นะครับ อ๋อเดี๋ยว ปึ๊บอ่ะเราใส่กลับไปก่อน ตัวนี้ไม่ต้องการแบต นะครับ เอ่อ รหัส เอส เอ็น นะครับ Serial Number ก็เป็น ดี ซี หนึ่งสองสองเจ็ดเก้าหนึ่งหนึ่ง Design Made in Australia นะ ตัวนี้มาจากออสเตรเลียนะครับ ในกล่องมีอะไรบ้างนะครับ ในกล่องก็จะมี เป็นวิดีโอไมโครโฟนนะครับ หนึ่งตัว แล้วก็ one Rycote Suspension Mount อ๋อ ก็คือตัวเมาส์ตัวสีแดงๆเนี่ย แล้วก็มีสาย เอส ซี สอง Cable นะครับ หนึ่งเส้น มี Furry นะครับ Windshield หนึ่งตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ชิ้น ในนี้ต้องมี สี่ ชิ้น มีสาย สามจุดห้า นะครับ มี Compact อ่า เดี๋ยวเรา วันนี้เรามาเปิดก่อน เดี๋ยววันหลังเราจะมีเทสเสียงให้ดูนะครับ โอ้ย แกะยังไงนะ อ่ะ มันก็เป็นอย่างนี้แหละ อืมฮึ เดี๋ยวราคาเนี่ยจำไม่ได้ละว่าเท่าไหร่ น่าจะพันกว่าบาท สองพัน ไม่น่าเกินนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปติดราคาให้ดูไปดูจาก อ่า ในแอปก่อน เดี๋ยวจะไปให้ดูนะครับ เรานี่แกะ ของนี่นะ ไม่เคย สามารถนำกลับมาใช้ได้อีกเลยนะครับ อ่ะ นี่นะครับ ในนี้มีอะไร อ๋อ ในนี้เป็น นี่เป็น Furry Windshield หนึ่งตัว อ๋อ ใส่มาพร้อมกันเลยนะครับ นี่ Furry Windshield อ่าฮะ แล้วก็เมาส์ด้วย มีไมโครโฟนต้องมีสายหนึ่งอัน หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ชิ้นนะครับ ครบหมดละ โอเค นี่ อันนี้ อันนี้เป็นเสียงจากไมค์ ไมค์สายของเรานะครับ เดี๋ยวถ้าเราจะลองทดสอบใช้เลย สามจุดห้า นะครับ อืม อ่ะ เดี๋ยวเราลองทดสอบใช้เปลี่ยนกับไมค์กล้องไมค์หลักของเราเลยนะ นะครับ test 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 อ่า เราจะเป็นใส่ตัวนี้ ถ้าเราไว้บนหัวอย่างนี้ จะ work ไหมนะ อ๋อ ถ้าเกิดเรา เอาไปไว้กับตัวนี้ล่ะ อันนี้ เป็นไมค์สาย ไมค์ Rode นะครับ เดี๋ยวลองใส่เข้าไป test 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 อ่า เป็นยังไงครับ เดี๋ยวเราตอนนี้เราใส่ไมค์ไปที่ ตัวกล้องหน้าของเราตัวนั้นนะครับ ตอนนี้เป็นเสียงจากไมค์ Rode Microphone นะครับ เสียงที่แรกเนี่ย เดี๋ยวเราจะเปิดก่อนหน้านี้เป็นเสียงของจากโทรศัพท์โดยตรงนะครับ เดี๋ยวเรามาเทียบกันดูว่าเป็นยังไงนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเราไปบอกกันในคลิปตอนตัดต่อว่าเป็นยังไง ครับ ดีไม่ดีดังไม่ดังอันไหนดังกว่า แต่ตอนนี้ใส่วินชิลอยู่ โอเคครับ สวัสดีครับ